จอยเรียนที่นี่มาประมาณ 8-9 เดือนแล้วอะค่ะ ก็เหตุผลที่เลือกเรียนที่นี่ก็เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านสะดวก แล้วก็อยู่ใกล้ที่ออฟฟิศด้วย ก็เลยเดินทางมาสะดวก ที่ตัดสินใจมาเรียนมวยไทยก็เพราะว่าอยากลดน้ำหนักค่ะ จากเมื่อ 8 เดือนที่แล้วน้ำหนัก 87 กิโล ตอนนี้เหลือประมาณ 78 ก็น้ำหนักลดลงมาเรื่อยๆ มวยไทยก็เสน่ห์ของมันก็เหนื่อยสะใจแล้วก็ ฉลาดนะคะเวลาเอาไว้ป้องกันตัว ครบรอบ 1 ปี Legend Thai Boxing นะคะ ก็ขออวยพรวันเกิดขอให้กิจการค้าขายรุ่งเรือง แล้วก็มีเพื่อนๆมาต่อยเพื่อสุขภาพกันเยอะๆค่ะ